ครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่งผลงาน Cy096 8 เดือนแม่นบ่หัวหน้า 7 เดือน 7 เดือนไปหา 8 เดือนครับ เรื่องเม็ดสี ไว้ใจได้ ไปลูกไปไปไป ไปโชว์เบิ่ง ไปไปไป <coughs> เดินโชว์เบิ่ง สีสันแข้งขา บ่มีแสงปานใดเด้อครับ แต่ว่าแดงจนแสบตา ครับ พามาเบิ่งของเพิ่นมีอยู่สองตัวครับ สวยๆ อ่ะ ลูกเบิ่ง ไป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  น้ำคิง โอ้ บ่ถืกแดดปานใด มันน่าว่าเอาออกไว้ข้างนอกเนี่ย นี่ครับ สุดยอดของเพิ่นนะครับ นี่ครับ ให้เบิ่งอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นพ่อนอกครับ ลูกผสมครับ เกรดประกวด โชว์ในลูกนะ อันนี้ 8 เดือนครับ ให้เบิ่งความงามครับ เม็ดสี <coughs> ยืนสวยๆ ลูก ครับ อ่ะ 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 เดินสวยๆ เบิ่งลูก อ่ะ อ่ะ เร็วเร็วเร็ว สุดยอดครับ ถ้าสนใจเดี๋ยวสิฝากเบอร์โทรไว้นำคลิปเด้อครับ คอยโทรมาสอบถามเพิ่นเอา คันราคาตรงกันเพิ่นก็เปิดเด้อครับ นี่ครับ ลำโตลำคิงยืนสวยๆ ลูก อ่ะ เร็วเร็วเร็ว ครับ อยู่อำเภอพนมไพรนี่ครับ จังหวัดร้อยเอ็ด บ่ไกลบ่ไกล ครับ นั่นหัว อันนี้พอนอกบ่แน่ใจเด้อครับเพราะว่าใบกับหลอดเพิ่นเก็บไว้ในบ้าน
เราใช้เป็นหัวมัน
ลำโตก็สุดยอดของเพิ่นอยู่ นี่ครับ หน้าสวยๆ เบิ่งแผ่นหลัง เนื้อหนัง <coughs> อ่ะลูกอ่ะ ครับก็ ฝากคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ จังใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือนไว้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิหางัวงามๆให้เบิ่งอีก จังใดก็ขอบคุณครับ